สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ วันนี้มาพบกับ Game Diary อีกครั้ง ในรูปแบบที่มาเล่นสดๆให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งหนึ่ง กับเกมที่มีชื่อว่า No Snake Hotel นั่นเองครับ โดยเกมนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยเป็น challenge นะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันของผู้พัฒนาเกม สอง คนด้วยกัน คนแรกคือ Two Star Game ซึ่งถ้าฟังจากชื่อเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้นว่าเป็นใคร แต่ว่าถ้าผมบอกว่าคนนี้เป็นคนที่กำลังสร้างเกม Choo Choo Charles หรือว่าเกมรถไฟผีอยู่เนี่ย หลายๆคนน่าจะร้องอ๋อกันเลยแหละครับ กับอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าบาจิ ซึ่งอันนี้ผมเคยไปเห็นว่าเขาเนี่ยได้เป็นเพื่อนกับผู้พัฒนาเกมหลายๆคนเลยแหละครับ หนึ่งในนั้นก็จะมีแดนนี่ ผู้ที่สร้างเกม Crab Game นั่นแหละครับ ก็ไม่ใช่อะไรคือเขาตั้งใจจะแข่งกัน โดยทำเกมผี ซึ่งอ้างอิงมาจากความกลัวของแต่ละคน และคุณบาจิเองเนี่ยเขาเป็นคนที่กลัวงูมากๆ ทาง Two Star Game เขาก็เลยสร้างเกมที่ based on ความกลัวนั้น และนั่นก็คืองูนั่นเองครับ ซึ่ง challenge นี้มันมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นคือทั้งสองคนต้องทำเกมนี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น หรือว่า หนึ่ง วันนั่นเอง มาดูกันซิว่าเกมที่ใช้เวลาเพียง หนึ่ง วันเนี่ย มันจะดีแค่ไหน แต่ว่าก่อนอื่น การที่เราจะมาเล่นเกมที่ based on ความกลัวของคนคนหนึ่ง เราต้องมาพูดถึงความกลัวกันสักเล็กน้อยก่อนละกันเนาะ โดยผมว่าคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะเคยสัมผัสกับความกลัวในหลาย ๆ รูปแบบแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการกลัวผี กลัวการตกใจหรือว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆ กลัวความสูงบ้าง กลัวที่แคบบ้าง กลัวความมืดบ้างอะไรแบบนั้น แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้กลัวถึงขนาดที่ว่า เฮ้ย อยู่ไม่ได้แล้วว่ะ อยู่ที่นี่ไม่ไหวแล้ว ถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่เป็นแบบนั้น นั่นจะเป็นความกลัวที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ และเราเรียกกันว่าโฟเบียนั่นเอง โฟเบียเนี่ยมันเป็นโรคที่ส่งผลให้ผู้ป่วย หรือว่าคุณผู้ชมเองที่เกิดความกลัวนั้น แสดงความกลัวออกมาอย่างไม่มีเหตุผล หรือว่าเกิดความวิตกกังวลที่สูงมากๆ มีการเหงื่อไหล มีการอาเจียน วิงเวียนศีรษะอะไรแบบนั้นเลย ซึ่งถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ทางการแพทย์เองเขาก็ยังไม่รู้นะครับว่าสาเหตุที่มาจากความกลัวแบบนั้นน่ะมันมาได้ยังไงกัน แต่ว่าสาเหตุส่วนหนึ่งที่เป็นสาเหตุสำคัญมากๆ นั่นเกิดจากว่าตัวเรานั้นได้ไปเจออะไรที่มันสะเทือนใจมากๆในตอนที่เรายังเด็กอยู่ หรือว่าเราไปฟังอะไรบางอย่างมาที่ทำให้เรารู้สึกกลัวมากๆ อย่างเช่นในตอนเด็กของคุณผู้ชมสักคนหนึ่งอาจจะโดนผึ้งต่อยหรืออาจจะมีอะไรไม่รู้มาตอมร่างกายของคุณ และนั่นมันทำให้คุณรู้สึกกลัวมากๆ พอคุณผู้ชมเจอสิ่งสิ่งนั้นอีกครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมก็อาจจะหลีกหนีมัน หรือว่าพอเจอมันแล้วก็ไม่อยากจะยุ่ง หรือว่าไม่อยากจะอยู่ในพื้นที่นั้นอีก นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าความกลัวหรือว่าโฟเบียนั่นเอง โดยความกลัวนี้มันไม่ได้มีเพียงแค่สิ่งของสถานที่หรือว่าสิ่งมีชีวิตเท่านั้นนะครับ มันอาจจะเป็นความกลัวสถานการณ์ต่างๆก็เป็นได้ อย่างเช่น กลัวการขึ้นไปพูดบนเวทีหรือว่ากลัวการที่ทุกคนมาจับตามองที่เรา อันนั้นก็เป็นความกลัวในอีกรูปแบบหนึ่งได้เหมือนกัน ซึ่งบางเกมก็นำความกลัวนี้เอาไปพูดถึงในเกมเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น FNAF สี่ ที่ตัว Crying Child นั้นเป็นคนที่กลัว Animatronic มากๆ เพราะว่าตัวเขาได้รู้ว่าหุ่น Animatronic นั้นได้ทำการฆ่าพี่สาวของตัวเองไป อะไรแบบนั้นแหละครับ ซึ่งสำหรับเกมนี้เขาก็ได้หยิบยกเอางูมาใช้เนาะ ถ้าใครเป็นโรคที่กลัวงูมากๆ หรือว่าไม่อยากจะเห็นงูเลยอะไรแบบนั้น ผมไม่แนะนำให้ทุกคนดูคลิปนี้เป็นอันขาดนะครับ เพราะถึงแม้ว่าชื่อเกมนี้มันจะชื่อว่าโรงแรมที่ไม่มีงู แต่ยังไงมันต้องมีแน่ๆแหละครับ เอาล่ะ ถ้าใครอยากรู้กันแล้วว่าเกมนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับมากด play กัน play อุ้ย
Welcome to the No Snake Hotel,
ต้อนรับเข้าสู่โรงแรมไร้งู
the only hotel with a ninety-nine point nine nine percent no snake guarantee.
โรงแรมที่จะ ไม่มีงูเก้าสิบเก้าจุดเก้า เก้าเปอร์เซ็นต์
Here at the No Snake Hotel, we pride ourselves in our incomprehensible lack of snakes.
ที่ โรงแรมไร้งูนี้ เราพยายามอย่างสูงที่จะให้โรงแรมนี้ปราศจากงูให้ได้
At other hotels, you run the constant risk of finding a snake in your bed sheets, a snake in your toilet, or even waking up to a snake sliding down your throat.
มากที่สุด ที่ โรงแรมอื่น นั้นคุณอาจจะได้ พบกับความ เสี่ยงที่ได้ เห็นงูอยู่ใต้ผ้าปูที่นอนแอบเข้ามา
It happens more than you'd think.
ทางท่อน้ำหรือ อื่นๆอีกมากมาย
Call the front desk for questions and enjoy your stay at the No Snake Hotel.
ถ้าคุณมีคำถาม เพิ่มเติม สามารถพูดคุย ที่แผนกต้อนรับได้ และขอให้คุณรื่นเริงในโรงแรมไร้งู คือเขาบอกว่าจะไม่มีงูที่ไหนแน่ๆนะครับ ไม่ว่าจะไป ไม่ว่าจะอยู่ในห้องน้ำจะโผล่มาจากโถส้วมหรือว่าที่ไหนก็ตามไม่มีงูแน่นอน อันนี้อะไรอ่ะ เป็นจดหมายครับ ฉันเพิ่งมาที่โรงแรมนี้ พระเจ้าช่วยบาร์ตที่นี่มันไร้ที่ติจริงๆ นายก็รู้นี่ว่าฉันเกลียดงูมากแค่ไหน ฉันก็เลยพยายามที่จะมาที่โรงแรมไร้งูแห่งนี้ เขาทำสำเร็จบาร์ตที่นี่มันไม่มีงูจริงๆอ่ะ เฮ้ย ที่นี่ไม่มีงูจริงๆครับ ต้องลองดูกันว่าจะไม่มีจริงๆหรือเปล่า อันนี้บอกว่าเหยียบมันเลย ความจริงไอการที่เราไปเหยียบมันเนี่ยเสี่ยงกว่าอีกนะครับ เพราะว่างูอ่ะ ถ้าเราไปเหยียบมันปุ๊บมันง้างเข้ามาฉกนี่ซวยเราเลยนะ ฉะนั้นอย่าเหยียบนะครับทุกคน หาห้องหนึ่งร้อยครับ โอเค อันนี้เหมือนเปิดไม่ได้นะ ปรับเมาส์เซนเล็ก ห้องต่อมาหนึ่งสองสาม ทำไมผมได้ยินเสียงแปลกๆ หนึ่งสองสองนะครับ โอเค น่าจะเป็นห้องในสุดละมั้งถ้าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันแบบ ผมได้ยินเสียงงูแฮะ มันแบบ เฮ้ย โอเค งั้นต้องไปเรื่อยๆจนกว่าห้อง ห้องหนึ่งร้อยละมั้งครับ อันนี้บอกว่า The Devil Incarnate หรือว่าปีศาจได้จุติแล้วอะไรแบบนั้นนะครับ โอเค อันต่อมา ฉันอยู่ในความฝันหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า แต่ว่าฉันมีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่ โรงแรมไร้งูนี้ มันสมชื่อของมันจริงๆ ตั้งแต่ที่ฉันยังเป็นเด็กตัวเล็กๆ วะ ตั้งแต่ที่ฉันยังเป็นเด็กและถูกจับตัวโดยกองทัพงูที่บ้าคลั่ง ในขณะที่ฉันกำลังออกไปเที่ยวอยู่นั้น ฉันไม่กล้าออกจากบ้านเลยตั้งแต่นั้น แต่หลังจากความอ้างว้างนั้น ห้าสิบ ปี ในที่สุดฉันก็ได้เจอที่ที่ปลอดภัยแล้ว ที่ที่ฉันสามารถมาเที่ยวได้ ขอบคุณมากๆนะ โรงแรมไร้งู อะไรวะเนี่ย คือเข้าใจว่าเป็นมีมครับ แต่มันมันอะไรจะขนาดนั้น หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งห้า โอ้ยตรงนี้มี เก้าอี้ปิดไว้ด้วยครับ โอ้ยเสียงงูชัดเกิน งั้นไปต่อครับ เอ้ยอันนี้อะไรอะห้องหนึ่ง หนึ่งหนึ่งอะไรไม่รู้ครับหนึ่งศูนย์แล้วมันหายไปเลย โอเค อะไรเนี่ยมีจดหมายอีกแล้วครับ ฉันรู้สึกปลอดภัยมากมากกว่าเดิมอีก เสียงมันแบบงูอยู่แถวนี้แน่ๆมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ฉันอยู่ที่โรงแรมอื่นๆฉันได้เข้าไปในห้องของตัวเองและเมื่อฉันหันหลังจะปิดประตูอยู่ดีๆมันก็มีงูตัวใหญ่เท่ากับแขนห้อยอยู่ตรงที่แขวนเสื้อโค้ทนั่นแต่ว่าที่โรงแรมไร้งูนี้ฉันไม่ต้องกังวลไอ้สัตว์ประหลาดตัวเลื้อยนั้นมันจะมาด้านหลังฉันอีกแล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆกับตัวผมนี้ผมน่าจะช็อกไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่โรงแรมไร้งูแห่งนี้ไม่น่ามีอะไรใช่ไหม โอ้มืดจัง แล้วเสียงมันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆแฮะ ห้า สี่โอเค ด้านหน้าเราแน่นอนครับ โอ้โห ห้องหนึ่งร้อยคือห้องด้านหน้านี้ โอ้โหมีเลือดด้วยแฮะ ให้ตายเถอะอุ้ย งู อะไรวะ โอเค ขวา ขวาไปไม่ได้ครับ งั้นเราต้องไปทางซ้าย โอ้ยยายงู อ้า งู เยี่ยมนั่นแหละครับ คือเกม No Snake Hotel นะครับ ก็เรียกได้ว่าสร้างความ น่ากลัว ได้ดีเหมือนกันนะก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูชีวิตของงูแล้วนะครับความจริงแล้วงูเนี่ยเขาเป็นเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะไม่ยุ่งกับคนตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับมันมีครั้งหนึ่งที่ผมเคยรดน้ำต้นไม้อยู่แล้วเจองูงูก็ไม่ยุ่งกับผมนะทั้งที่มันอยู่ใกล้ประมาณแบบ สองเมตรได้อะไรเงี้ยงูมันเลือกที่จะเลื้อยหนีไปอะไรเงี้ยมากกว่าคือหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรมันนะมันก็จะไม่ทำอะไรเรานะครับแต่ว่าถ้าเจองูนะครับในชีวิตจริงเนี่ยหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะหนีซะก่อนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเอาจริงแล้วเราไม่รู้นะถึงแม้ว่างูบางบางชนิดบางพันธุ์มันจะไม่มีพิษก็ตามนะแต่ว่าเราไม่รู้นะครับว่าตัวที่เราเจออยู่เป็นพิษหรือเปล่าปกป้องชีวิตตัวเองดีที่สุดนะครับแล้วก็หวังว่าเกม Diary ครั้งต่อไปเนี่ยน่าจะมีเกมที่ดีกว่านี้เอาจริงๆแล้วเกมนี้ก็ดีครับเออแล้วก็ให้เราได้รู้จักกับผู้พัฒนาเกมนี้มากขึ้นด้วยนะ หวังว่าเกม Choo Choo Charles นะครับจะเปิดให้เราได้เล่นแบบจะวางจำหน่ายให้เราได้เล่นเร็วๆนี้เนาะหวังว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับผม